ทางน้องนิวกะพี่น้องเอ้ยเนาะ ล้างถ้วยล้างบ่วงซอยป้า เพราะว่าเพิ่นเป็นเหลนเนาะ น้องนิวเป็นซอยเนาะ ล้างถ้วยล้างบ่วงซอยงาน
คอนมีนี่แล้ว สิเฮ็ดบุญนำอันลุงใหญ่ พ่อตู้ใหญ่แน่ อันว่าแพ่พวกอันป้าลุง
โดย
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำพ่อตู้นี่แล้ว มื้อวันอาทิตย์นั่นมื้อโฮม มื้อวันเสาร์น่ะห่อข้าวต้ม มื้อตักบาตรหยาดน้ำนั่นแม่นมื้อวันจันทร์เนาะแม่ตู้
โดย
ให้ฮอดให้ถึงตู้ใหญ่ ให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี
โดย
ปรารถนาสิ่งใดให้ความได้ปรารถนาเด้อ
ทางน้องนิวกะพี่น้องเอ้ยเนาะ ล้างถ้วยล้างบ่วงซอยป้า เพราะว่าเพิ่นเป็นเหลนเนาะ แนวนี้เป็นหลาน แล้วเพิ่นเป็นลูกก็ต้องเป็นเหลน เอิ้นเหลนพี่น้องเอ้ย
เหลนมาซอยป้า
ล้างถ้วยล้างบ่วงซอยกันพี่น้องเอ้ย
น้องสิลงอาบ น้องสิลงอาบแล้ว เอ้ย สิล้างถ้วยเด้อลูกเด้อ แม่ยากเพิ่นก็ซอยพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนกัน
น้องผู้หนึ่งเอาน้องผู้หนึ่งซอย
พอบ่ปะ
พอแล้วลูกอะ
ไปใส่หมวกใส่หยังสำลูกก็ได้ เอาลูกเอาหมวกอ่ะ
เดี๋ยวฉันติ
หมวก
เอ้ย
หาไว้บนมันแดดแล้ว
บ่มีเต็นท์เนาะ เต็นท์ยังบ่ได้มาบ่
ไปใส่ตัวนี้พร้อมไหมนะ
ถ้วยนี่เขาได้หลังล่าง
อืม
เออ ล้างอีกอุ่นไปซื้อเพราะว่าเพิ่นล้างไว้แล้ว
ใส่กระยาเนาะ
ใส่ก็ได้ โอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เออ ตาย
เอ้า อันนี้เป็นซอยเนาะ ล้างถ้วยล้างบ่วงซอยงานลุง
ซอยให้มานิวเบิดคืนแน่เลย
<laughs> เป็นสาวแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ใหญ่แล้ว ปีนี้อาศัยได้แล้ว ล้างถ้วยล้างบ่วงซอยป้าซอยลุงได้แล้ว
ซอยกัน ตักน้ำกินก่อน คือขี้ฝุ่นหลายแท้ ขี้ฝุ่นคักอะไรนี่ ตักใส่
ทางน้องนิวกะพี่น้องเอ้ยเนาะ มาล้างถ้วยล้างบ่วงซอยป้า เพราะว่าเพิ่นเป็นเหลนเนาะ แม่น้องนิวเป็นหลาน แล้วเพิ่นเป็นลูกก็ต้องเป็นเหลน เอิ้นเหลนพี่น้องเอ้ย
เหลนมาซอยป้า
ล้างถ้วยล้างบ่วงซอยกันพี่น้องเอ้ย
น้องสิลงอาบ น้องสิลงอาบแล้ว เอ้ยสิล้างถ้วยเด้อลูกเด้อ ยากเพิ่นก็ซอยพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนกัน
น้องผู้หนึ่งเอาน้องผู้หนึ่งซอย
พอบ่ปะ
พอแล้วลูก
ไปใส่หมวกใส่หยังสำลูกก็ได้ อ่ะลูกอ่ะหมวกอ่ะ
แดดช่ำติ
หมวก
เอ้ย
หาไว้บนมันแดดเนาะ
บ่มีเต็นท์เนาะ เต็นท์ยังบ่ได้มาบ่
ใส่ตัวนี้พร้อมไหมนะ
ถ้วยนี่เขาได้หลายล้าง
อืม
เออ ล้างขี้ฝุ่นไปซื้อ เพราะว่าเพิ่นล้างไว้แล้ว
ใส่กระยาเนาะ
บ่ใส่ก็ได้ โอ้ย เอ้า ตาย
เอ้า อันนี้เป็นซอยเนาะ ล้างถ้วยล้างบ่วงซอยงานลุง
ซอยให้มานิวเบิดคืนแน่เลย
<laughs> เป็นสาวแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ใหญ่แล้ว ปีนี้อาศัยได้แล้ว ล้างถ้วยล้างบ่วงซอยป้าซอยลุงได้แล้ว
ซอยกัน ตักน้ำกินก่อน ขี้ฝุ่นหลายแท้ ขี้ฝุ่นคักอะไรอีก ตักใส่
อ้าว พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สำบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุผู้สุคน สำบายดี FC ผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกท่านเนาะ บ่ว่าอยู่ในหรือว่าอยู่ต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวบุญ สาละวันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ กะเสร็จสิ้นไปด้วยดีเนาะ ในการทำบุญให้กับพ่อฮัก หรือว่าพ่อบุญธรรมบ่าวบุญ สาละวัน พร้อมอ้ายเอื้อยน้องเนาะ อ้ายฮักเอื้อยฮักพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ที่บ้านโคกใหญ่ เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตเนาะ เรียบร้อย ใส่บาตรหยาดน้ำ อุทิศส่วนบุญกุศลให้ทางพ่อเพชรเนาะ พ่อสมเพชรพี่น้อง อายุ 78 ปีพี่น้องเอ้ยเนาะ กะเสร็จสิ้นไปด้วยดีมื้อนี้เนาะ เพิ่มเติมต่อมาอีกบาดนี้พี่น้องเนาะ อยู่ที่เฮือน อ้ายของแม่ตุ้ยเนาะ อ้ายของแม่เฒ่า หรือว่าแม่ของแม่น้องนิวเพิ่น หรือว่าแม่ของลุงจันทร์ หรือว่าเฮือนหลังนี้ที่อยู่ข้างหลังบ่าวบุญนี่แม่นเฮือนของลุงของลุงจันทร์ อ้ายของแม่ตุ้ยเนาะ เຊິ່งลูกหลานกะหามื้อหายาม ได้มื้องามยามดี สิได้ตั้งกองบุญให้กับผู้เป็นพ่อเนาะ หรือว่าทางแม่ตุ้ยกับผู้เป็นอ้ายเนาะ ตั้งกองบุญขึ้นเนาะ น่าจะเป็นมื้ออื่นนี่มื้อรวม หรือว่ามื้อห่อข้าวต้มเนาะ มื้อฮือมื้อวันที่ 19 นี่แม่นมื้อตั้งกองบุญเนาะ มื้อหมู่มื้อทานพี่น้องเอ้ยเนาะ กะมาเฮ็ดบุญนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ กับบ่าวบุญ สาละวัน กับแม่ตุ้ย แม่น้องนิว หรือว่าทางลุงจันทร์ ลุงจันทร์ก็อาจจะเดินทางมา บ่มื้อนี้ก็มื้ออื่นเนาะ เห็นทางลุงจันทร์ว่าวันที่ 17 ว่าซั่นเนาะ ส่วนบ่าวบุญพี่น้องเอ้ยเนาะ กะรู้สึกเสียใจอยู่เนาะ บ่ได้อยู่ซอยงานแม่ตุ้ยเนาะ ถ้าว่าอยู่ร่วมงานหรือว่าซอย เพราะว่าบุญในนามเป็นเขยเนาะ แม่ตุ้ยก็ต้องอาศัยบ่าวบุญ สาละวันเนาะ บ่าวบุญกะบ่ได้อยู่ ถ้าว่าบ่าวบุญอยู่เนาะ วันที่ 19 มื้องานวันที่ 20 เนาะ สิเดินทางนะ วันที่ 21 นะ ก็ต้องแล่นเอกสาร วันที่ 22 ต้องเข้าพบ พรบ. แต่ว่าบ่าวบุญย้านมันบ่เป็นคือแบบนั้นหั้นนะ บ่าวบุญอยากไปก่อนเนิ่นๆ พี่น้องเนาะ เนิ่นๆ เพราะว่าทางทนายก็บอกว่า ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มาก่อนเนิ่นๆ เนาะ เผื่อเวลาไว้เนาะ เผื่อมันบ่เป็นคือเว้า ลางเทื่อเฮ็ดเอกสารมื้อเดียว ลางเทื่อมันบ่เป็นคือคิดได้พี่น้องนะ ทางบุญก็เลยอยากไปก่อนเนาะ อยากให้มัน เผื่อมันค้าง เผื่อมันของมันคาเนาะพี่น้อง ก็เลยอยากจะเดินทางวันที่ 18 ก็คือมื้ออื่นเนาะ บุญจะเดินทางวันที่ 18 ส่วนงานทางอ้ายของแม่ตุ้ยนี่ก็สิให้ทางลุงจันทร์เนาะ ผู้เป็นหลานก็สิได้ซอยเวียกซอยงานเนาะ หรือว่าจับนั่นจับนี่ซอยกันนั่นแหละ ทำบุญร่วมกันนั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็จะให้ปล่อยเป็นทางลุงจันทร์เนาะ นำบุญเป็นเขยก็ขออนุญาตไปทางเวียกทางบุญก่อนเนาะ อยากให้มันแล้วมันทั่วทางอยู่ฝั่งไทยก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เวียกทางอ้ายของบ่าวบุญที่ว่าเพิ่นเสียชีวิตอยู่กรุงเทพฯ หั้นแหละเนาะ บุญก็จะได้นำเอกสารเนาะ ที่เกี่ยวข้องไปให้กับทนายเพื่อยื่นให้กับ พรบ.
จังว่ากันพี่น้องเนาะทางน้องสาวก็ว่าอยากให้ทางบุญนี่อยู่นำก่อนบ่ให้ฟ้าวลงมาเนาะเพราะว่า เข้าใจน้องอยู่น้องก็อยากให้อ้ายอยู่นำหั้นแหละเพราะว่ามันก็บ่มีไผเนาะ เราก็เลยสิอยู่นำน้องหั้นล่ะพี่น้องเนาะจั่งใดเป็นจั่งใดก็ได้ เนาะกระเทินได้ไปแล้วก็อยู่นำน้องให้มันแล้วมันทั่วพู้นแหละเนาะ เอาจั่งใดก็บุญเนาะ ฝากพี่ฝากน้องเนาะเห็นก็ทักทายสบายดีแล้วว่าเอิ้นใส่กันนี่เด้อพี่น้องเด้อสิเดินทางขึ้นไป ฝั่งไทยมื้ออื่นเนาะเห็นก็ ทักทายกันแหน่เนาะป้าลุง FC เนาะ เพราะว่า บ่เพราะว่าตัวเองเดินทางไปคนเดียวเนาะอยากให้ พ่อแม่พี่น้องถ้าว่าจำหน้าจื่อหน้าจำตากันได้ก็หัวละโลนแบบนี้ก็ ทักกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ขอบคุณกะ <laughs> พอดีมีกำลังใจเนาะแล้วก็ว่า เพราะว่าบ่โดดเดี่ยวเดียวดายพี่น้องเอ้ยเนาะ จะได้กับพบพ้อกันอยู่ฝั่งไทยมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อนะแต่ก่อนอื่นขอไปหาทางแม่ตุ้ยก่อนไปบอกทางแม่ตุ้ยหยังก่อนเนาะ ให้เพิ่นเข้าใจนำกันเนาะ เอาซะเนาะ ไปรับไปชมอยู่ทางแม่ตุ้ยนำกันพี่น้องเพิ่นกะเกียม ห้างร้าน ตั้งกองบุญหรือว่าตั้งตูบมื้อใดเนาะ กะหลายผู้หลายคนอีกเรื่องหนึ่งพี่น้อง FC คอมเมนต์เข้ามาว่า อยู่ลาว กับอยู่ไทยเฮ็ดบุญต่างกันหลายพี่น้องเนาะ อยู่ลาวนี่เฮ็ดแบบสิ้นเปลืองหลายเนาะก็แม่นอยู่พี่น้องหลายขั้นตอนแรงเนาะ แขกรับคนย่อข้าวนี่ทั้งเช้าทั้งแลงทั้งค่ำทั้งดึกพี่น้องย่อข้าวเนาะคนคือตอนเช้านั่นก็ย่อเนาะ ตอนเที่ยงอีกก็ย่อคนมาหมู่นี่ ตอนแลงก็ย่ออีกเนาะ ตอนดึกอีกก็ย่ออีกพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเพิ่นครบงานให้มันแซ่บสอดเช้าเด้พี่น้องให้มันสอดแจ้งแหน่ซะเบิดคืนเนาะก็อยากสิ้นเปลืองแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดบุญงานหนึ่งก็มันก็บ่ต่ำกว่า โอ้หลายหมื่นอยู่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ต่างกันอยู่กับฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ หน่อย ไปซะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขอไปหาทางแม่ตุ้ยนำกันเพิ่นเฮ็ดกองบุญจักกองเด้อพี่น้องเนาะไป อยู่บ่อนทางหน้าบ่าวบุญนี่ก็แม่น เฮือนกกเฮือนเก่าเฮือนเข้าของแม่ตุ้ยเนาะเพิ่นม้างออกไปเฮ็ดอยู่นาหั้นล่ะพี่น้องที่ว่าไม้ปวกหั้นแหละเนาะม้างออกไปจากนี่แหละ นี่ก็แม่นเฮือนทางอ้ายของแม่ตุ้ยเนาะ เดี๋ยวไปหานำกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดพิสังซุ่มแซวอิหยังอยู่เด้เนาะ เฮ้อ มาพ้อกับแม่เลขอีกบ่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
อ๋อ
ชื่อเลขแม่ภาพข้าวนะ
อา
พันเลขแม่
คืออาจารย์มาได้ได้
อ
กล่องละพันละว่าปลาขาวปลาแกง
ืม ขายเลขขายเบอร์เนาะทางนี้ก็ได้
มีผู้ขายเลขขายเบอร์
ทางนี้ก็พาข้าวเนาะ
ข้าว
ห่อข้าวต้ม
เพิ่นสิไว้เฮ็ดข้าวต้มตัด
บ่ พี่น้องเอ้ย ນີ້ແມ່ນໃບຕອງກ້ວຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກໍຕອກໝາກກ້ວຍ ເພື່ອຕຽມເນາະ ຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມມື້ອື່ນ.
ຂ້ອຍກໍເລກປາ
ນັ້ນ ເລກປາ ຊື້ເລກຊື້ເບີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເທື່ອຖືກເນາະ
ເນາະ ເພື່ອ
ເຮງພໍໄດ້
ສ່ຽງໄດ້
ນັ້ນແຫຼະ
ບໍ່ໄດ້ເອົາຫຼາຍດອກເງິນ
ເພື່ອບາງເທື່ອເຮັດບຸນໃຫ້ພໍ່ເນາະ
ທານໃຫ້ແຕ່ພໍ່ ຈັກເທື່ອເພິ່ນໃຫ້
ເພິ່ນທານຄືນເນາະ
ໄດ້
ຈັກເທື່ອເພິ່ນເອົາໃຫ້ເດ້ເນາະ ລູກເຕົ້າຊ່ວຍ ພໍໄດ້ຊິກໃຫ້ລູກ.
ຊິໄດ້ບອກໄດ້ ບອກເລກ ບອກເບີ ບອກລູກບອກຫຼານເດີ
ບອກເຕົ້າແລ້ວ ລູກເຕົ້າໝູ່ຄູ່ມາ ໝູ່ໄດ້ທານຊື່ນະ ບໍ່ມີ
ໂດຍ
ບໍ່ໄດ້ໝູ່ໄດ້ທານ ຊື້ເຂົ້າຕົ້ມໃຫ້ລູກ
ອັນນີ້ເດ້ຊະ
ແຖວບ້ານແຖວເມືອງກິນແລ້ວ.
ເນາະ ປຶບ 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 ຜູ້ໄປຢູ່ນຳຕຸ້ຍປະ ນັ່ງນຳຕຸ້ຍປະ ນັ່ງນຳຕຸ້ຍປະ. ໄປ ໄປໃຫ້ແມ່ ເອົາໄມ້ໄປໃຫ້ແມ່ຕຸ້ຍເດີ ໄປ
ໄປແມ່ຕຸ້ຍພຸ້ນ
ໃຫ້ແມ່ຕຸ້ຍເດີ
ໃສ່ ໃສ່
ໃຫ້ແມ່ຕຸ້ຍ ໃຫ້ແມ່ຕຸ້ຍ ພຸ້ນ ໄປໃຫ້ແມ່ຕຸ້ຍເດີ
ໃຫ້ແມ່ຕຸ້ຍໄປ ເອົາໃສ່ລູກ
ໃຫ້ແມ່ຕຸ້ຍ
ໂອ້ ໃຫ້ແມ່ບໍ່? ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີກ່ອນລູກ
ສະບາຍດີ ຕູ້ ສາທຸ ຮະ ໄປໃຫ້ແມ່ຕູ້ສະບາຍດີໄດ້
ເລກປານີ້ແຫຼະ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ
ແລ້ວ 2,000 ຟອງ 2,000 ນີ້ແຫຼະ.
ພີ່ນ້ອງເນາະ ເມື່ອກີ້ຂ້າເພິ່ນໂຊເລເລື່ອງເລກຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄດ້ຝັນ ພາກັນຝັນດີບໍ່ເມື່ອຄືນນີ້? ຝັນຫຍັງ?
ບໍ່ໄດ້ຝັນດອກນີ້.
ເອົາ ກ່ອນອື່ນເດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເພິ່ນກ່ອນເດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ ສະບາຍດີທາງນີ້ຕູ້ເນາະ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ເອົາ ແລ້ວຈາກເຮືອນພໍ່ຮັກບ່າວບຸນສາລະວັນ ກໍມາຕໍ່ເຮືອນລຸງບາດນີ້ເນາະ ອ້າຍຂອງແມ່ຕຸ້ຍເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນລູກສາວເນາະ ລູກສາວກົກຂອງພໍ່ເຖົ້າໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ສະບາຍດີ
ຜູ້ເປັນລູກເປັນເຕົ້າແລ້ວເນາະ ກໍຊິໄດ້ຕັ້ງກອງບຸນມື້ນີ້ເນາະ. ມື້ໃດຕັ້ງນະ ບອກປ້າລຸງເພິ່ນແດ່.
ມື້ວັນທິດຕັ້ງກອງບຸນ
ມື້ວັນທິດ
ແມ່ນ ມື້ສອງ ມື້ວັນເສົາຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມ ມື້ວັນທິດນະມື້ຕັ້ງ ມື້ວັນຈັນ
ມື້ຕັກບາດນັ້ນ ມື້ວັນຈັນ
ມື້ຕັກບາດ ມື້ເລີກ
ເລີກ
ເນາະ. ນີ້ທາງແມ່ຕຸ້ຍກະເນາະ.
ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ.
ຕິດຕາມແມ່ຕຸ້ຍແດ່
ຕິດຕາມແມ່ຕຸ້ຍແດ່.
ຊິເຮັດບຸນນຳພໍ່ຕູ້ໃຫຍ່ ອ້າຍຂອງແມ່ຕຸ້ຍ. ມື້ວັນທິດນັ້ນແມ່ນມື້ໂຮມ ມື້ວັນເສົານັ້ນແມ່ນຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມ ມື້ຕັກບາດນັ້ນມື້ວັນຈັນ.
ວັນຈັນເນາະ.
ວັນຈັນ.
ແຈກພີ່ແຈກນ້ອງບໍ່?
ແຈກພີ່ແຈກນ້ອງແດ່ເດີ.
ขออันมีนี่แล้วสิเฮ็ดบุญนำอันลุงใหญ่ ພໍ່ຕູ້ໃຫຍ່ແດ່ ອັນວ່າແຜ່ພວກອັນປ້າລຸງ
ໂດຍ.
ເຮັດບຸນເຮັດທານນຳພໍ່ຕູ້ນີ້ແລ້ວ ມື້ວັນທິດນັ້ນມື້ໂຮມ ມື້ວັນເສົານະຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມ ມື້ຕັກບາດຢາດນ້ຳນັ້ນແມ່ນມື້ວັນຈັນເນາະແມ່ຕູ້. ແຜ່ພີ່ແຜ່ນ້ອງ ແຜ່ປ້າແຜ່ລຸງນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ຮອດໃຫ້ເຖິງຕູ້ໃຫຍ່ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີ.
ໂດຍ.
ປາດຖະໜາສິ່ງໃດໃຫ້ຄວາມໄດ້ປາດຖະໜາເດີ.
ໂດຍ.
ແມ່ຕູ້ກະຊີ້ແລ້ວ ຝາກພີ່ຝາກນ້ອງແດ່ ຕິດຕາມຫາ
ເນາະ. ເອົາບຸນມາຝາກເນາະ.
ຝາກບຸນຝາກນັ້ນນຳເພິ່ນນີ້ແລ້ວ. ໄປຫາປ້າລຸງ.
ຈັກກອງ ກອງບຸນນະ?
ກອງບຸນນັ້ນ ກອງໜຶ່ງບໍ່ເຮີ້ຍ? ກອງບຸນ ມີກອງບຸນກອງໜຶ່ງ ເກັບເບິດລູກເບິດເຕົ້າ. ກະຂອງແມ່ລະກະຫາຍໄປແລ້ວ ບັດນີ້ຕັ້ງນຳພໍ່. ເດັກລູກເຕົ້າກະຍັງບໍ່ມີ ລູກເຕົ້າກະຍັງບໍ່ປົງບໍ່ທັນນັ້ນແຫຼະ. ລູກຫຼານກະມັນຫຼາຍບ່ອນຢູ່ ຜູ້ໜຶ່ງໄປຫາເກັບເງິນຢູ່ກຸງເທບ ຜູ້ໜຶ່ງບັດເຮັດໄຮ່ເຮັດນາ ຍັງບໍ່ມີເງິນມີທອງ ໄດ້ເກັບເຂົ້າກັນ ພໍໄດ້ກອງບຸນກອງໜຶ່ງ
ເນາະ
ມາໂຮມໃຫ້ພໍ່. ອັນນີ້ແຫຼະເພິ່ນເຮັດນຳພໍ່ກອງບຸນກອງໜຶ່ງ.
ຂາຍເຂົ້າຂາຍນ້ຳໃສ່ບໍ່?
ເກັບຜັກຫັກດອກໄມ້ ຂາຍເຂົ້າຂາຍນ້ຳຫັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ຕຸ້ຍ
ເບິດລູກເບິດເຕົ້າ.
ແມ່ຕຸ້ຍຂາຍຈັກສອບ?
ແມ່ຕຸ້ຍກະມາໂຮມລູກໂຮມຫຼານຄືກັນ. ແມ່ຕຸ້ຍກະລ່ຳເດັກລ່ຳໜ້ອຍນີ້ແຫຼະ ມາຊ່ອຍລູກຫຼານ.
ມື້ນັ້ນໃຫ້
ມັນບໍ່ຫຼາຍ
ໃຫ້ພໍ່ແຂກໄປຂາຍໃຫ້.
ເຂົ້າຫົກສອບ ພໍ່ແຂກໄປຂາຍໃຫ້ ແລ້ວກະປັນໃຫ້ລາວຊື້ເຫຼັກຕະປູອັນຕໍ່ເຮືອນທາງນັ້ນແດ່ ລາວກະປັນໃຫ້ທາງນີ້ແດ່.
ຫຼາຍບ່ອນປັນ.
ຫຼາຍບ່ອນປັນ ຊ່ອຍລູກຊ່ອຍຫຼານລອງວ່າງຫັ້ນແດ່. ຊ່ອຍໄປບ່ອນເລັກບ່ອນນ້ອຍຫັ້ນແຫຼະ ມັນຫາກເຮັດໄດ້ ຈະຄ່ອຍໄດ້ຄ່ອຍມີໄປນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
ບຸນໝັ້ນຂວັນຍືນກໍຕໍ່ໄປອີກ.
ແຂກຄົນບໍ່ລົມຫຼາຍບໍ່? ບອກຄົນບ້ານບໍ່? ເລົ່າຫຼາຍບໍ່?
ເລົ່າບ້ານໄດ້ສອງບ້ານສາມບ້ານນຳນີ້ແຫຼະເນາະແມ່ຕູ້. ບ້ານກໍມີພີ່ກັບນ້ອງ
ມີໃຫ້
ມີງົວເນາະ ມີງົວສອງໂຕ. ແລ້ວກໍຊິເຮັດນຳລາວນີ້.
ໂດຍ.
ຝາກພີ່ຝາກນ້ອງ ຈັກທົ່ວຈັກເຖິງແລ້ວບໍ່ຮູ້ແລ້ວ ເຮົາກະກິນຫຍັງກໍກິນແຫຼະ ໝາກຫຸ່ງໝາກໄຮ ໝາກພິກໝາກພາຍ ຕະໂລະປາແດກ ໜໍ່ໄມ້ດອກຕອກນີ້ແຫຼະ ເອື້ອຍນ້ອງພີ່ນ້ອງມາຄົບມາຮົບມາອັນງານກໍກິນນຳກັນນີ້ແຫຼະ. ຜູ້ນັ້ນເກັບມາ ຜູ້ນີ້ເກັບມາແຫຼະ ມາແຫຼະ ເຮັດສູ່ກັນກິນ.
ໂດຍ.
ປະເພນີເຮົາແບບນີ້ເນາະແມ່ຕູ້.
ເຮັດແຕ່ໃດມາເນາະ.
ແຕ່ໃດມາເຮັດແບບນີ້ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ມີປານໃດ ບໍ່ໄດ້ເກັບໄມ້ດອກຕອກນີ້ແຫຼະ ແກງ ມີຜັກມີຫຍ້າແລ້ວມາສູ່ກັນກິນ.
โดย
พี่แพ้น้องนี่แหละ ที่ได้เขาก็ แม่ก็เสียปะ แต่ลูกก็ยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใด ลาวก็ผู้หนึ่งไปเอาเมีย ผู้หนึ่งไปเอาผัว แล้วมีอันน้องหล้าแหละอยู่เฮือนนี่แหละ เลี้ยงพ่อก็เมียตายปะ เมียตายปะ ยังแต่พ่อ พ่อก็แล่นใส่น้องนี่แหละ นี่อ้ายแม่ตุ้ยก็ไปเบิดแล้ว ยังสองคน บัดนี้ก็ผู้ไป บัดนี้ยังสองคนบัดนี้ อ้ายแม่ตุ้ย
ยังสองบัดนี้บ่
เออ ยังเหลืออ้ายสอง ตะกี้อันสาม
เข้ากล้องเพิ่น
ผู้แม่ตุ้ยนี่ แม่ตุ้ยเป็นผู้หล้าเนาะ
เออ แม่ตุ้ยนี่เป็นน้องหล้าบัดนี้น่ะ
น้องหล้า
ลูกหลานบัด พ่อแม่เขาก็บ่ไปเบิดแล้วโลด จักมาแม่ตุ้ยกับกะเปะกะปะ มาบอกแนะนำนำลูกนำหลานสิแหละ กับแม่ตู้ตุ้มแย่หั่นแหละ หมอตุ้มแย่หั่นแหละ เขาเอาเป็นพ่อเป็นแม่ กับแม่ตุ้ย พี่น้องนำบ่นี่แหละ
แม่ตุ้ยก็ไปบ่ได้
แม่ตุ้ย ตุ้ยไปบ่ได้ พอได้แต่เด้อ เด้อ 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 สิแหละ งานนี้ก็เอาหลานให้เพิ่น เพิ่นแล่นมาเฮือนบุญพ่อบ่าวบุญสาละวันเพิ่น ก็แต่ลาวเสียแหละ แนะนำอยู่หั่น บัดนี้น่ะสิได้มาเฮือนหลาน บัดนี้น่ะพุ้นแหละ สองมื้อสามมื้อเท่า ตักบาตรยามน้ำแล้วพุ้นแหละ จึงได้โง่ออกไปเฮือน ก็มอบให้พ่อแขกอยู่นะ ก็แล่นนำลูกนำหลาน แต่พ่อน้องนิวน่ะสิเดินทางไป
แม่น ก็
เมืองอัน
สิมาบอกทาง
เออ ไทย
แม่เฒ่าอีกเนาะ ทางบุญสาละวันนี่ก็สิบ่ได้อยู่ร่วมซอยงานนำแหละเนาะ น่าสิซอยได้แต่ซอยมื้อนี้เนาะ กับมื้ออื่น หรือว่ามื้อแท้มื้อหยังก็บ่ได้ซอยนำเนาะ
บ่ได้ซอย
เพราะว่าก็มีเวียกจำเป็นต้องไปเนาะ
แม่น
เพราะว่าทางพุ้นก็เพิ่นก็นัดมาเป็นเดือนแล้วหั้นนะเนาะ ก็บ่อยากให้มันพลาดเนาะ เพิ่นนัดก็ไปตามนัดของเพิ่น เพื่อเฮาแล่นเอกสารอยู่พุ้นทางกรุงเทพฯ ก็ย้านมันยากเนาะ ก็เลยสิไปตั้งแต่เนิ่นๆ ก่อนจักสองสามมื้อหั้นนะเนาะ ก็เลยบ่ได้ซอยอยู่นำเด้อป้าไอเด้อ
เออ บัดนี้
ฝากนำอันนี้แหละเนาะ
ได้ก็
ทางแม่ตุ้ย สิทางแม่น้องนิว
มอบให้อันอ้ายจันเป็นลูกแม่ตุ้ย ก็แนะนำนำลูกนำหลาน เพิ่นหักยังอยู่เหนือ ทันได้ลงมา ก็ให้บ่าวบุญสาละวันก็ไปเดินทางไปภาคบ่อนเพิ่นฮับเรื่องของเพิ่นนั่นน่ะ
โดย
เออ บัดนี้น่ะมอบให้ลูกชายแนะนำนำลูกนำหลานแนวใดมันสิบ้านเมือง ได้เวียกได้งานเลยก็ให้ลูกหลานนี่นั่นนี่ก็ให้เพิ่นมาแนะมานำว่า ตอนนี้นะว่าขอบ่ให้ลุงจันทร์ไป ให้บ่าวบุญสาละวันไปผู้เดียว
แม่น ยากทางบ้านแน่พี่น้อง
เออ ฝากให้ลุงจันทร์แนะนำอยู่นำแม่ทางนี้ เพิ่นน่ะทันได้ลงมา เพิ่นมามื้อใด
คือว่าตอนเพิ่นขึ้นไปน่ะ ว่าวันที่ 17 ยามมื้อแลงมั้งเราเดินทางมา
เออ
โทรหาลาวตื่มเนาะ
แนว
ทางแม่น้องนิวโทรตื่มว่า ลงมา ลงมาเมื่อใด ลงมาทันก็อยากให้มาซอยทาง
เออ คันลงมาทันให้มาช่วยลูกช่วยหลาน แนะนำเบิ่งนี่แหละ แนวใดสิแล้วสิทั่ว พ่อลุงใหญ่เฮานี่แหละ บ่ให้มีแนวมาขัดมาขวาง ให้มีแต่ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ ຄອບຄົວ ຄອບຄົວເຮືອນຊານຂອງພໍ່ຕູ້ໃຫຍ່ເຮັດບຸນ ທັງຜູ້ບ່າວບຸນໄປເດີນທາງກໍໃຫ້ມີຄວາມຕະຫຼອດປອດໄພ
ໂດຍ.
ໃຫ້ຜູ້ມີຄວາມຕະຫຼອດໄພ ຢູ່ ຜູ້ຢູ່ທາງນີ້ກໍໃຫ້ມີຄວາມຕະຫຼອດປອດໄພ ບໍ່ໃຫ້ມີເຫດມາພານ ມານບໍ່ໃຫ້ມາບຽດເດີ. ຂອບຄຸນ ໂດຍ ຂອບຄຸນ ສະບາຍດີ.
ຈົບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຈົບເອົາເອງ.
ຈົບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຈົບເອົາເອງ.
ຈົບເອົາເອງ.
ຈົບເອົາເອງພີ່ນ້ອງ.
ເອົາ
ຈົບເອົາເອງແລ້ວ ກໍເຊີລາວຫົວໄດ້ເລີຍໄດ້. ຕຸ້ຍນະ ມີຈົບເອົາເອງ. ລູກໃພ້ລາວເວົ້າໄດ້ເລີຍ. ລາວຕຸ້ຍນະ ມີຈົບເອົາເອງ.
ຄົນເວົ້າເລີຍເນາະ ຄົນເວົ້າບໍ່ຫຼາຍ.
ອວຍພອນນຳເພິ່ນຊີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ. ເຮົາກໍມີແຕ່ເທົ່ານັ້ນແຫຼະເນາະແມ່ເນາະ. ກໍທາງແມ່ຕຸ້ຍກໍແຜ່ບຸນເນາະ.
ແຜ່ບຸນນຳພີ່ນຳນ້ອງ ນຳປ້ານຳລຸງ
ເນາະ.
ຫາກໄປ ແຜ່ບຸນແຜ່ສິນນຳ.
ກອງບຸນເດ້ ກອງບຸນກັນຢູ່ນີ້.
ນີ້ກອງບຸນນະ ມີກອງບຸນກອງໜຶ່ງຊິຕັ້ງຢູ່ນີ້ແຫຼະ ມັນລົມມັນໜາວ.
ຕັ້ງຢູ່ໃນເຮືອນເຮົາເນາະ.
ໝູ່ມາຄົບມາງັນກະເຕັມຢູ່ພຸ້ນ ກອງບຸນຢູ່ໃສນີ້. ປ້າລຸງຊິວ່ານີ້ໄດ ປ້າລຸງວ່າພ້ອມຢູ່ບໍ່ ແນະນຳນຳຢູ່ບໍ່?
ເພາະວ່າຢູ່ນອກມັນລົມເດ້
ມັນລົມ ມັນໜາວ.
ຍັງວ່າຢູ່ໃນວ່າແຄ່ແນ່ເນາະ.
ຜູ້ຂັງແຜ່ນຜ້າ ໝູ່ມາເຮັດນັ້ນທາງນອກ ແລ້ວກະເລີກມາກະເຂົ້າມານີ້ເນາະ ແມ່ຕູ້ໃຫຍ່. ເຮົາວ່າ ມັນລົມມັນໜາວ ມັນອາກາດນີ້ອາກາດລົມກັນລະ ອາກາດໜາວລະ ຈັກໝູ່ຊິຄຸ້ມຫໍ່ເຮົາສ່ຳໃດ ຄວາມຢູ່ຄວາມກິນເຮົາກະບໍ່ພຽງພໍ.
ຄວາມຢູ່ຄວາມກິນກະບໍ່ຫຼາຍ.
ຄວາມຢູ່ຄວາມກິນເຮົາກະບໍ່ຫຼາຍ ບໍ່ພຽງພໍຊີ້ແຫຼະ ລູກຫຼານກະ ລູກເຕັມບ້ານຫຼານເຕັມເມືອງກະໃຫ້ເບິ່ງເອົານີ້ແຫຼະ. ນີ້ໃດມັນຊິພໍຢູ່ພໍກິນ ນີ້ໃດມັນຊິແລ້ວຊິທົ່ວກະເບິ່ງກັນໄປ.
ແມ່ນໆ.
ບໍ່ໃຫ້ມີຄວາມຂັດຂ້ອງ ມີຄວາມດີໆນຳກັນແດ່ພໍ. ນັ່ງນຳກັນ ຢູ່ນຳກັນ. ມີແມ່ຕູ້ໃຫຍ່ນີ້ແຫຼະ ນັ່ງເວົ້ານຳລູກນຳຫຼານ. ຄຳບໍ່ໄປບໍ່ມາ ບັດນີ້ໄດ້ ມີຕູ້ ມີຕູ້ມາເວົ້າຊີ້ແຫຼະ. ນີ້ໄດ້ຈ້າ.
<laughs> ບາດນີ້ລູກມີຜູ້ໃດແດ່ຢູ່ນຳ ບາດນີ້ທາງໄທບໍ່ໄດ້ມາບໍ່?
ມາຜູ້ໜຶ່ງ.
ອັນມາຈັກຄົນເຮີ້ຍ?
ມາຜູ້ໜຶ່ງ.
ລູກເພິ່ນ
ມາແລ້ວ ມາຄົນໜຶ່ງແລ້ວ.
ມາຄົນໜຶ່ງ.
ຮອດແມ່ເຮືອນເພິ່ນ.
ຍັງສາມ ຍັງສອງ.
ຍັງຢູ່ໄທຍັງສາມຄົນ ແຕ່ຍັງບໍ່ໄດ້ມາ.
ແຕ່ວ່າບໍ່ມີເງິນຄ້ຳ ເຂົາກໍເກັບ.
ຄືວ່າເຮົາກໍໄປເນາະ ເຮົາກໍໄປພີ່ນ້ອງ.
ແລ່ນມາ ແລ່ນໄປແລ່ນມາ ແລ່ນມາເບິ່ງມາພໍໄດ້ບັດ.
ນັ່ງລົງລູກ.
ຍັງບໍ່ເງິນຍັງບໍ່ຄົງເນາະ ນ້ອງກໍຍັງບໍ່ມີລູກເຕົ້າລະ ຜູ້ມາຜູ້ບໍ່ມານະ.
ທາງນ້ອງນິວກໍມາຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ.
ชาติเตื้อย
<laughs> ซื้อชุดใหม่ให้วานนี่พี่น้องเนาะ
มื้อนี้ดำเลยติ
มื้อนี้ดำแล้ว คือว่าอยู่บ้านนอกเฮา อันนี้ก็ชุดใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็ชุดใหม่ สบายดี
สบายดี
สบายดีลูก ทูจ้าก่อน ทูจ้า สวัสดีครับ แล้ว เนาะ ไปปะคนน้อยก่อนพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย มาแต่ไสอีก เออ มีหยังลูก ให้น้อง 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 ญาติกัน ญาติกัน ให้น้อง
นอนพี้แล้วเจ้าบัดนี้เนาะ
เออ นอนพี้ มาแลงนั่นเจ้าก็เบิ่งค่ำจักหน่อยน่ะ ไปไล่งัวไล่ควาย บอกนำพ่อตู้มาแลงน่ะ พ่อตู้ใหญ่ลาวสิมา อันเจ้านั่นบ่ได้ บ่ว่าอย่าดอก ยันว่าปะทางนั้น แม่น ตู้ลาวสิมาอยู่มาแลงนี่
โดย
มื้ออื่นเช้าน่ะ เช้าช่วยซำได้ไป
ก็อยากไปแต่เช้าแหล้ว
เออ อยากไปให้มันยากดอก พ่อตู้มา บ่ได้มาก็อย่า เจ้านำหมู่หากินหยังหยังนั่น ตู้ลาวเข้ามา
8 9 โมงอยากเดินทางแล้ว
เออ แล้วก็ช่วยไปได้จังให้แม่น้องนิวเข้ามา ก็บ่ได้เมือดอก เท่าแล้วบัดนี้นะ
เด้อ สะเด้อเนาะ จะได้กะ เรื่องหมู่ทานก็ให้ทางแม่น้องนิวเพิ่นจัดการเบิ่งเนาะ บริหารจัดการเบิ่งสิซอยทางลุงเท่าใดเนาะ ก็ให้ทางแม่น้องนิวเพิ่นเบิ่งเอานี่แหละกับแม่ตุ้ยเนาะ เอาบุญนำกันพี่น้องเนาะ ซอยกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ต่างคนก็ต่างบ่มีก็ซอยๆ กันไปเนาะ
ซอยกันไป ซอยตีนซอยมือ ซอยล้างถ้วยล้างบ่วงสิแหละ เบิ่งสิแหละ
โดย ไปซะเด้อแม่ตุ้ยเด้อ ลาพี่ลาน้อง ลาป้าลุงแน่ อยู่ดีมีแฮง
สบายดี
สบายดี สบายดี
สบายดี สบายดี
สบายดี
สบายดีไหม
คงสิสบายเลยก่อน
ติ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 
กินนมแล้ว
สบายดี
เออ สบายดีพี่น้องเด้อ เบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ สบายดี สบายดีพี่น้องเอ้ย อยู่กับแม่ตู้เฮาก็ได้
สบายดี
สบายดี
บอกข้าวแล้ว
บอกข้าวจนเหี่ยนเบิดแล้วก็เนาะ เตรียมห่อข้าวต้มตัดเนาะ นี่ย่างมาเลย เกิบก็บ่ใส่ลูก ใส่เกิบก่อน ย่านแต่พ่อไปปะ พี่น้องเอ้ย
ติดพ่อแห้งแล้ว พ่ออยู่นำหลายมื้อ
เสือน้อยนี่ ย่านแต่พ่อไปปะ เสือน้อยนี่ โอวิน <laughs> นั่งฟิงแดดพี่น้องเอ้ยเนาะ มันแดดพี่น้องเอ้ย เออ มันหนาวเนาะ ต้องฟิง ไปซะ โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางวุ้นก็บ่มีหยังหลาย พี่น้อง คลิปนี้ก็มาแจ้งพี่แจ้งน้องนะ แจ้งป้าแจ้งลุงเนาะ ทางบ่าวบุญสาละวันก็สิเดินทางไปฝั่งไทยมื้ออื่น พี่น้องเอ้ยเนาะ ໄປປະນ້ອງວິນເນີແລ້ວ. ຮະ? ໂອ້ ແທ້ <laughs> ໄປຊະ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງບຸນກໍຈະໄດ້ຂໍອະນຸຍາດຈົບຄລິບລົງພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສ່ວນເລື່ອງເຊໂປນເນາະ ທາງບຸນກະຊິໄດ້ເດີນທາງ ກະຫຼັງຈາກເສັດສິ້ນພາລະກິດບ່າວບຸນຢູ່ທາງຝັ່ງໄທ ຈັ່ງຊິໄປດຳເນີນການໃຫ້ເດີເນາະ ທາງປ້າທາງລຸງ ທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເນາະ ທີ່ໃຫ້ທາງບ່າວບຸນມາເປັນສະພານບຸນໃຫ້ກະເນາະ. ບ່າວບຸນຂໍເວລານະອີກເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໄປເປັນທຸລະໃຫ້ເດີເນາະ. ມີທາງນ້ອງວິແດ່ເນາະ ເພິ່ນກໍຢາກໃຫ້ຊື້ຂອງຢູ່ຂອງກິນເນາະ ທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເນາະ 1000 ບາດ ກໍບ່າວບຸນກໍຊິໄປດຳເນີນການໃຫ້ເດີເນາະ. ແລ້ວກໍທາງເລື່ອງຫຼັງຄາເຮືອນນ້ອງວິເນາະ ເລື່ອງເຮືອນເລື່ອງຊານນ້ອງວິ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຈະໃຫ້ທາງທີມງານເຮົາປະສານຖ້າທາງພຸ້ນເນາະ. ແລ້ວກໍທາງເຮືອນນ້ອງຊ້າງເນາະ ທີ່ວ່າທາງອາຈານລາວໄດ້ຊື້ໄມ້ຊື້ຕອກໄປສົມທົບຕື່ມ ທາງບຸນກໍມີທາງແມ່ເພິ່ນໄດ້ສົ່ງຂໍ້ຄວາມມາວ່າຢາກຈະຊ່ອຍທາງໂຄງຫຼັງຄາເນາະ. ສະນັ້ນກໍຂໍບຸນຄຸນຂອບອົກຂອບໃຈເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີເນາະ ທາງແມ່ ທາງແມ່ເພີນ ແມ່ສະບາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດເດີເນາະ. ໄປຊະ ໂອເຄ ຄລິບນີ້ລາກ່ອນ ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນ ຂອບອົກຂອບໃຈ FC ຜູ້ຮັກແພງເນາະ ແລະເຄົາລົບນັບຖືເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຂອບຄຸນຢ່າງສຸດໃຈເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັບບ່າວບຸນສາລະວັນ ແລ້ວກໍຄອບຄົວບຸນສາລະວັນຕະຫຼອດມາເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍລາກ່ອນ ພົບພໍ້ຄລິບໜ້າ. ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ບາຍ ບາຍ. ວິນ ຈົກຫຍັງນະລູກ? ຈົກຫຍັງ? ຈົກຫຍັງ? ຫື? ບໍ່ ໂກໂກ້ <laughs> ບາຍບາຍ ບາຍກ່ອນ ບາຍປ້າລຸງກ່ອນ ບາຍບາຍກ່ອນ ບາຍກ່ອນລູກ ບາຍກ່ອນ ບາຍບາຍ ບາຍ. ເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.